การทอดทิ้งสัตว์ในสถานที่สาธารณะก่อให้เกิดปัญหาสุนัขเร่ร่อนซึ่งส่งผลต่อการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้ายังคงเป็นปัญหาที่พบในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นปัญหาสำคัญของชาติและประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยจึงทรงมีพระดำริให้จัดสร้างศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรินทร์ขึ้นเพื่อรองรับสัตว์ไร้บ้านที่เพิ่มมากขึ้น ศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรินทร์สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ บนพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่บนถนนมิตรภาพอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา โดยมีวัตถุประสงค์ในการเป็นที่พักพิงดูแลสัตว์ไร้ที่พึ่งช่วยลดปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไป ศูนย์พักพิงแห่งนี้เป็นต้นแบบศูนย์พักพิงที่มีระบบการบริหารจัดการแบบครบวงจรตามมาตรฐานสากลที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีพื้นที่การดูแลครอบคลุมในกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรินทร์ได้แก่นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ สำหรับสุนัขทุกตัวที่เข้ามาอยู่ที่นี่จะได้รับการดูแลอย่างครบวงจรด้วยมาตรฐานการดูแลอย่างมีประสิทธิภาพ
รับมาถึงแล้วอย่างแรกก็ตรวจสุขภาพค่ะ ให้สัตวแพทย์ประจำศูนย์เนี่ยตรวจสุขภาพภายนอกก่อนมีเห็บหมัดไหม อาจจะต้องให้ยากำจัดเห็บหมัดทันที ต่อมาก็จะมีการเจาะเลือด แล้วก็จะเริ่มขบวนการฝังไมโครชิปเพื่อจะเป็นเลขประจำตัวสุนัข แล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า แล้วก็โรคอื่นๆ เป็นวัคซีนรวมนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยสุนัขเหล่านี้เนี่ยจะถูกแยกเอาไว้ในคอกกัก เพื่อจะรอดูอาการว่าเขามีอาการเจ็บป่วยอย่างอื่นหรือเปล่า รวมทั้งเป็นการปรับตัวด้วยค่ะ เพราะว่าสุนัขเนี่ยเป็นสุนัขจรจัดเนาะมันก็จะมาจากหลายที่ บางครั้งเขาไม่ได้รู้จักกันเลย บางหมู่บ้านมีมาห้าตัว บางตลาดมีมาแปดตัว ถ้าอยู่ๆเอาเขามารวมฝูงกันเลยเนี่ยเขาอาจจะกัดกันได้ เราก็ต้องแยกเขาไว้ในกรงเดี่ยว เพื่อให้เขาคุ้นกลิ่นคุ้นเสียงกันก่อน นะคะ อันนั้นคือระยะเวลาปรับตัวของสุนัขรับใหม่จะอยู่ที่ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนค่ะ การฝึกสุนัขเนี่ยอันนึงก็ต้องบอกเลยว่าเป็นพระนโยบายของพระองค์ท่านด้วยที่จะให้สุนัขไม่ได้อยู่เฉยๆ การที่สุนัขอยู่แต่ในกรงแล้วออกมาวิ่งเล่นด้านหลังเฉยๆเนี่ยเขาก็จะไม่มีระเบียบใช่ไหมคะ การฝึกเราก็จะแค่ฝึกให้เขาไม่กลัวคน แล้วก็ฝึกคุ้นกับสายจูง วิธีก็คือว่า ดูก่อนเราคัดเลือกก่อนว่าสุนัขตัวไหนที่อยากอยากอยู่กับคนอยากเล่นกับคนเราก็จะเริ่มเอาสายจูงคล้องคอแล้วก็พาเขาจูงออกมาเดินเล่นถ้าเขาไม่กลัวสายจูงไม่กัดสายจูงเราก็จะเริ่มขั้นตอนถัดไปโดยการสอนคำสั่งง่ายๆค่ะนั่งคอยยืนคอยอ้าวเดินตามเราทั้งเป็นการออกกำลังสุนัขและเป็นการฝึกสมองสุนัขด้วยสุนัขที่ผ่านการฝึกฝนแล้วเนี่ยนอกจากนิสัยดีขึ้นแล้วเนี่ยเชื่อฟังคำสั่งมากขึ้นแล้วก็จะสุขภาพจิตดีขึ้นร่าเริงอยากกินข้าวอยากออกมาเล่นมากขึ้นก็จะกลายเป็น ที่น่ารักเป็นเป้าหมายถัดไปที่เวลามีประชาชนสนใจอยากมารับสุนัขเนี่ยก็จะชุดนี้ก็จะเป็นชุดแรกๆที่จะได้ออกไปก่อนเพราะว่าเขาไม่กลัวคนเขาตื่นเต้นอย่างเงี้ยค่ะ
ศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรินทร์แห่งนี้ เปิดให้ผู้สนใจเข้ามาเยี่ยมชมความน่ารักของสุนัขได้ สำหรับใครที่กำลังมองหาสุนัขไว้เป็นสัตว์เลี้ยง สามารถติดต่อขอรับสุนัขจากศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรินทร์ไปดูแลได้ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งความพิเศษของการรับสุนัขจากที่นี่ไปเลี้ยง คือสุนัขจะได้รับการดูแลสุขภาพแบบครบวงจรตลอดชีพ โดยมีเอกสารที่ต้องเตรียมคือสำเนาทะเบียนบ้านและสำเนาบัตรประชาชนในการยืนยันตัวตนพร้อมเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับ และสามารถติดต่อตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ โรคพิษสุนัขบ้ารักษาไม่หายติดเชื้อถึงตายร่วมกันป้องกัน